สวัสดีค่ะ อยู่กับ WalaiLove พรรณไม้อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามีบอนสี สามตัวที่จะ มาให้เพื่อนๆได้ทดสอบ ความรู้และความแม่นในการจำ ชื่อบอนสีกันนะคะว่าลักษณะ นี้ ที่จะเห็นดังต่อไปนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะ แต่บอกเลยว่าเขามีความ ที่คล้ายกันมาก ถ้า ไม่เซียนจริงๆ หรือว่า นำมาเลี้ยงอยู่ในสวนเดียวกัน แล้วก็ สังเกตดูอยู่บ่อยๆ ถึงจะ ได้ทราบนะคะว่า เขามีชื่ออะไรกัน แต่เพื่อนๆบางคนก็ ที่รักการเลี้ยงบอนสีก็พอบางคนก็อาจจะพอทราบบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาให้เพื่อนๆได้ทดสอบได้ทายกันค่ะ ว่า ความรู้ ความแม่นของเพื่อนๆมีระดับไหนนะคะ ถ้ารู้ทั้งหมดสามต้นเรายกให้เป็นเซียนเลยนะคะ เนี่ยต้นแรกคือ บอนสีที่มีใบ ลักษณะ ใบยาวพลิ้วขอบพลิ้วนะคะ กระดูกกลางใบ ที่กระจายไปขอบใบก็ มีสีเขียวเข้มชัดเจนมากเลยค่ะ พื้นใบสีชมพูนะคะ และก็ ก้านใบ ออกสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ นี่ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้ บอกเลยบางท่านจะ สีไม่เหมือนนี้นะคะ เพราะว่า หลายพื้นที่ที่ดูดูมาสีไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่ค่ะ อยู่อยู่กับภูมิอากาศและก็ดินที่ใช้ในการปลูกนะคะ นี่หนึ่งต้นที่หนึ่งผ่านไป ลองทายว่าคือชื่อต้นอะไรนะคะ ชื่อเขามีชื่อว่าอะไรนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ลักษณะใบก็คล้ายกันค่ะ ขอบใบหยักพลิ้วใบยาว พื้นใบสีชมพู กระดูกกลางใบและกระดูกที่กระจายไปขอบใบก็สีเขียวค่ะ เหมือนกันคล้ายกันมากเลยนะคะ ต้นนี้ แต่ว่า ต่างกันที่เห็นได้ชัดเจนคือก้านนะคะ ก้านสีเขียวเลยค่ะ อันนี้สีเขียวเหมือนกับใบที่ยังไม่ทันได้กัดสีเลยนะคะ ก้านกับใบ จะสีเดียวกันเลยค่ะ สีเขียว เขียวไม่ได้เข้มมากนะคะ สีเขียว อ่อนๆ เนี่ยคล้ายกันมาก ต้นที่สอง เขามีชื่อว่าอะไร ทายไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยให้ฟังค่ะว่าเพื่อนๆทายถูกกันหรือเปล่า สำหรับต้นที่สาม ต้นนี้ก็ลักษณะใบคล้ายกันอีกค่ะ ขอบใบหยักพลิ้ว พื้นใบสีชมพู กระดูก กระดูกกลางใบและกระจายไปขอบใบก็เป็นสีเขียวเช่นกันค่ะ นี่แต่ว่าชมพูต้นนี้ ลักษณะสีชมพูจะออกสีชมพูเข้มมากกว่าสองต้นที่ผ่านมานะคะ นี่ ต้นนี้เขามีชื่อว่าอะไรเพื่อนๆพอจะทราบไหมคะ ลองทายกันดูค่ะ แล้ว เราจะมาเฉลยแล้วนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทายดูค่ะ นี่ต้นที่สามต้นที่สอง และก็ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งชื่อว่าฮกหลงค่ะเพื่อนๆค่ะทายถูกกันหรือเปล่า ส่วนมาก ถ้าคนเล่นบอนจริงๆ หรือรักบอนจริงๆทายไม่ผิดแน่นอนค่ะต้นนี้มีชื่อว่าฮกหลงค่ะต้นที่หนึ่งฮกหลงแต่สียังไม่ค่อยแจ่มสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เขาอยู่ในร่มนะคะสีเลยไม่ค่อยกัดสักเท่าไหร่ นี่ผ่านไปต้นที่หนึ่งฮกหลงทายถูกกันไหมคะ ต้นที่สอง ต้นที่สองนี่คือ นาลายแปลงค่ะนาลายแปลง แต่ไม่ใช่นารายเรือนภพนะคะนารายแปลงอยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะ ถ้าทายไม่ผิดนะอ่าถ้า จับไม่ผิดนะคะอยู่ในตับรามเกียรติ์นารายแปลงแต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะต้นที่สองทายถูกไหมคะนารายแปลง ต้นนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยถ้าใครทายถูกเซียนเลยค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนปลูกสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยนารายแปลง ต้นที่สาม มีกันเยอะใครๆก็มีช่วงหนึ่ง หากันมาก หากันเยอะมากตามหาเอามาปลูกเพราะว่าเขามีสีสันที่ค่อนข้างจะสวยงามกัดสีได้แจ่มว้าวมากเลยคือขุนศรีคชคงค่ะเพื่อนๆค่ะอันนี้คนมีกันเยอะ ใครๆก็ ที่เลี้ยงบอนสี เริ่มเริ่มเข้ามาก็จะเป็นตัว แรกๆค่อนข้างแรกๆเลยที่เขาตามหากันนะคะขุนศรีคชคง เนี่ยเป็นบอนเก่าบอนโบราณทั้งสามตัวเลยค่ะ ใครๆก็ มีกันแล้วใช่ไหมคะถ้ายังไม่มีก็ สรรหามาปลูกกันเลยนะคะ แต่ก็ดีจังเลยค่ะสวยงามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ